ในอาชีพนี้มันเหมือนกับการดูแลตัวเองเป็นอันดับแรกก็เริ่มจากจุดนั้นค่ะ รัชดาทองหล่อค่ะ ปุ๊กกะค่ะ ปีนี้ 37 แล้วค่ะ ก่อนหน้านี้เป็น consult ค่ะ แล้วก็เป็นโปรแกรมเมอร์ค่ะ เริ่มที่แรกเลย 18,000เริ่มที่ที่ 2 ประมาณ 30,000 กว่าๆค่ะ จริงๆ เริ่มต้นจากการสนใจเรื่องการเงินก่อนค่ะ แล้วก็พอเรารู้สึกว่าเออเราชีวิตเราเนี่ยควรวางแผนการเงินนะ ปีนี้เข้าปีที่ 9 แล้ว ได้ต่อปีเนี่ยเฉลี่ยประมาณ 8 หลัก ต่อเดือนก็เฉลี่ยประมาณสักหลักแสนประมาณนี้ค่ะคิดว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าแบ่งปันข้อมูลแบ่งปันประสบการณ์เพราะว่าอย่างของเราเนี่ยทำก็จะเจอลูกค้าหลากหลายประเภทเราก็จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการลงทุนเพราะเราจะเห็นว่าคนสำเร็จส่วนใหญ่อะค่ะเขาไม่ได้ลงทุนเก่งอย่างเดียวนะเขายังมีหลังบ้านที่ดีมากๆด้วยว่าจะเป็น planning การลงทุนที่ดี planning การบริหารจัดการความเสี่ยงที่ดีอะไรเงี้ยค่ะทำให้เขาต่อยอดเงินของเขาได้เราเองอยู่ในข้อมูลก็อาจจะเป็นประโยชน์ในการบอกเล่าค่ะแบ่งปันข้อมูลพวกนี้ให้กับลูกค้าทั่วไปให้ได้รู้ว่าเฮ้ยการลงทุนมันไม่ได้มีแค่ฝั่งของความเสี่ยงมากๆอย่างเดียวนะมันอาจจะต้องบริหารความเสี่ยงด้วยกระจายการลงทุนด้วยก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นจุดที่ทำให้เราได้คุยกับลูกค้าและเป็นประโยชน์มากที่สุดได้แบ่งปันประมาณนี้ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่อยากดูเกี่ยวข้อมูลเรื่องการเงินการลงทุนนะคะก็กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามพวกเราไว้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามอะไรนะคะก็ทิ้งเอาไว้ได้เลยเดี๋ยวทุกคนทยอยตอบให้ค่ะ